สวัสดีครับ อาจารย์ A PMI Academy Pro นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาว่ากันด้วย Tool and Technique ต่างๆนะครับโดยหัวข้อนี้นะฮะก็จะเป็นกลุ่มที่ หก แล้วนะครับ ก็คือว่ากันด้วย interpersonal skill นะครับก็คือเป็นทักษะในการมีมนุษยสัมพันธ์กับทีมนะฮะถือว่าทักษะเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับโดยทักษะเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับอาจารย์ก็เลยแบ่งเป็น สอง part อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งแค่เป็น part แรกเท่านั้นนะครับก็ตัว interpersonal skill นะครับที่เราจะต้องเก่งนะฮะผู้จัดการโครงการเนี่ยต้องพยายาม exercise และเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้งนะครับเพื่อที่จะมีส่วนช่วยในการบริหารจัดการโครงการให้ประสบความสำเร็จในอนาคต เรามาดูกันเลยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับเริ่มแรกนะครับก็จะต้องมี conflict management นะครับหรือว่าการจัดการความขัดแย้งนั่นเอง ถือว่าในโครงการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีความขัดแย้งอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของระหว่างสมาชิกในทีมเอง หรือระหว่างสมาชิกในทีมกับผู้จัดการโครงการนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเวลาทีมกำลังผ่านขั้นบันไดในการพัฒนาได้ไหมฮะเขาเรียกว่า Tuckman Model มันก็จะมีช่วงหนึ่งเขาเรียกว่าช่วงแรกอาจจะเป็น forming team ก่อน อันที่ สอง ก็จะเป็นลักษณะของ storming form แล้ว storming เนี่ยตัว storming นี่คือความขัดแย้งนะครับแล้วพอเราขจัดความขัดแย้งได้อาจจะเป็น norming performing แล้วก็ adjourning นะครับก็จะเป็น ห้า stage ของ Tuckman นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาขั้นตอนเกี่ยวข้องกับ storming เนี่ยก็ถือว่าจะมี conflict เยอะนะฮะความขัดแย้งเยอะนะฮะดังนั้นเนี่ยหน้าที่ความรับผิดชอบเราหนีไม่พ้นเลยก็คือผู้จัดการโครงการต้องแก้ไขข้อขัดแย้งดังกล่าวนะครับและพยายามที่จะ facilitate หรืออำนวยความสะดวกในการแก้ไขลักษณะปัญหาเหล่านั้นนะฮะที่ทุกคนนะให้เกี่ยวข้องพอใจ อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้จัดการโครงการโดยตรงนะครับโดยในรายละเอียดนะฮะเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดการความขัดแย้งนะครับในส่วนนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการ manage ทีมหรือการจัดการทีมนั่นเองนะครับถ้าดูจากรูปตัวนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของอ่าเส้นกราฟแนวตั้งเนี่ยเป็นเกี่ยวข้องกับค่อนข้างที่จะแข็งก้าวยิ่งคนเราเนี่ยแข็งก้าวเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นะครับกับ uncooperate ก็คือว่าไม่ได้ให้ความร่วมมือเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมยิ่งสูงเจอกันด้วยกันเนี่ยก็คือจะมีการแบบ competing นะแข่งขันกันเลยนะฮะเนี่ยมีการโต้แย้งเนี่ยอันเนี้ยเขาต้องระวังนะครับส่วนตัวนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะฮะอาจจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ในการขจัดความขัดแย้งนะฮะบางครั้งก็เป็น avoid นะครับอันนี้ก็คือ accommodate ก็พยายามที่จะให้เขามีความร่วมมือกันมากที่สุดนะครับลดความขัดแย้งนะครับไม่แข็งก้าวเนี่ยเขาเรียกว่า accommodation นะครับก็คืออาจจะเป็นลักษณะของ lose lose นะฮะต่างคนต่างแพ้ compromise ก็ประมาณว่าเอาส่วนที่เห็นด้วยกันเข้ามาคุยกันนะครับ collaboration ก็คือทุกคนเห็นด้วย ร้อยเปอ อยเปอร์เซ็นต์ส่วนตัว competing ก็คือให้เขาพูดกันได้เลยนะครับเพื่อที่จะได้การ confront เนี่ยเจรจาต่อรองอันนี้มันก็อาจจะเป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับที่ใช้ในการจัดการความขัดแย้งนะครับถือว่าเป็นทักษะที่ skill ที่ Project Manager ต้องเข้าใจนะในการขัดจัดความขัดแย้งนะครับถัดไปนะครับตัวสิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงเนี่ยเขาเรียกว่าการตระหนักรู้ทางวัฒนธรรมนะฮะหรือว่า cultural awareness ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับรู้ความเข้าใจนะครับเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยมีค่านิยมที่แตกต่างกัน ซึ่งกำหนดขึ้นก็คือจากภูมิหลังทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย บางทีอาจจะคนละหลายประเทศก็ได้ บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าเป็นพฤติกรรม normal หรือปกติในประเทศหนึ่งแต่อาจจะแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงอีกประเทศหนึ่งนะฮะเนี่ยเขาเรียกว่า culture awareness นะครับเราก็ต้องให้เกียรติผู้อื่นยอมรับความคิดเห็นสิทธิและความรู้สึกของผู้อื่นนะครับอาจจะมีการแตกต่างก็ตามไม่เป็นไร เราก็ยอมให้ตัวเองเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาในส่วนนั้นนะฮะความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับและอาจจะส่งผลให้อาชีพประสบความสำเร็จมากขึ้น ถ้าเรารู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับแล้วเราอาจจะได้รับผลประโยชน์จากความหลากหลายทางวัฒนธรรมเห็นไหมถ้าคุณดูนะเนี่ยความตระหนักรู้ทางวัฒนธรรมนะครับโอ้ผมเข้าใจแล้วความแตกต่างทางวัฒนธรรม แล้วคุณล่ะเข้าใจหรือเปล่าเห็นไหมครับ คุณต้องเข้าใจให้ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า culture awareness นะครับเรามาดู interpersonal skill team นะฮะ team skill นะครับ ทักษะมนุษยสัมพันธ์นะกับตัวทีมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เครื่องมืออันนึงที่ค่อนข้างสำคัญเขาเรียกว่า decision making นะครับ ก็คือการตัดสินใจนะครับ เพราะว่าตลอดโครงการเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะต้องทำการตัดสินใจนับไม่ถ้วนบ่อยครั้งนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราต้องอาศัยข้อมูลจากทีมงานโครงการนะครับ การใช้เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลและแสดงข้อมูลนะฮะสนับสนุนการตัดสินใจทั้งหมดนะครับ โดย decision making เนี่ยก็มีวิธีในการตัดสินใจหลายวิธีนะครับ เทคนิคต่อไปนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในกระบวนการจัดการโครงการจำนวนมากนะครับ อันแรกเขาเรียกว่า fist of five นะครับ ก็คือการแสดงเห็นด้วยไม่เห็นด้วย อาจจะมีหัวข้อหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนชูกำปั้นยันถึงนิ้ว ห้า นิ้วนะฮะเขาเลยเรียกว่า fist of five นะฮะกำปั้นยันถึงชู ห้า นิ้วนะครับ ถ้ายิ่งเห็นด้วยก็ชู ห้า นิ้วเลยนะครับ ไม่เห็นด้วยอย่างสุดๆ ไม่สนับสนุนก็กำปั้นไปเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ในคำนวณการประเมินเรื่อง story point ใน Agile อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็ในคลิปที่แล้วน่าจะมีไว้นะครับ อันถัดไปก็เรียก multi criteria decision analysis ก็คือวิเคราะห์เราก็ต้องมีการให้ weight ให้น้ำหนักว่าเวลาเราจะตัดสินใจในบางอย่างเนี่ยเนื้อหาสาระอันไหนที่เราเน้นความสำคัญนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยก็อาจจะให้เรื่องราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วน technical สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาเรียกว่า criteria ในการเลือกนะครับ หรือสุดท้ายก็คือโหวตเลยก็คือมีกี่คนก็โหวตใครใครได้เยอะก็ชนะไป หรือว่าต้องเห็นด้วย ร้อยเปอร์เเปอร์เซ็นต์ต้องเป็น plural นะครับต้องเห็นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะนี่เขาเรียกว่าเป็นตัวเทคนิคในการตัดสินใจนะครับมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจทางเลือกความไม่แน่นอนมีความเสี่ยงที่ตามมาเราต้องแก้ไขยังไงหรือในเรื่องของปัญหาเกี่ยวข้องกับตัว issue ต่างๆเกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์เนี่ยทักษะเห็นไหมฮะหรือว่าความซับซ้อนเนี่ยก็ต้องมีการตัดสินใจนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่สำคัญถัดไปนะเครื่องมือเขาเรียก emotion intelligence นะความฉลาดทางอารมณ์นั่นเองหรือบางครั้งเนี่ยเขาเรียกว่า อี คิว เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้า ไอ คิว ก็คือเด็กฉลาดแต่บางที อี คิว ต่ำนี่ก็ไม่ได้ส่วนใหญ่เวลาเราทำงานเนี่ยบริษัทก็มักจะรับคนที่มี ไอ คิว สูงถูกไหมครับแต่พอเขาทำงานไปแล้วเขามี อี คิว ต่ำเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะได้รับเลื่อนตำแหน่งนะฮะไม่ได้ถูกโปรโมทนะฮะดังนั้นสำคัญนะครับความฉลาดทางอารมณ์นะครับก็คือความสามารถในการเข้าใจใช้และใช้ในการจัดการอารมณ์ของคุณเองเพื่อให้เป็นในทางบวกเพื่อบรรเทาความเครียดไงถ้าเราเครียดมากนะเราโมโหง่ายเนี่ยก็ไม่ดีนะใครก็ไม่อยากเข้าใกล้นะครับเพราะว่าถ้าสมมติเราฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเราจะสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพคือมีจิตที่นิ่งนะสามารถเอาใจใส่ผู้อื่นเอาชนะความท้าทายและคลี่คลายความขัดแย้งโดยที่ความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยนะฮะมันก็คือต้องตระหนักรู้ด้วยตัวเองนะต้องชนะใจตนเองต้องเข้าอกเข้าใจชาวบ้านต้องมีแรงจูงใจแล้วก็ต้องมีการควบคุมตัวเองแล้วก็มีทักษะ social skill ทางสังคมเห็นไหมฮะพวกนี้ก็จะเป็นสื่อหนึ่งที่เวลาเราไปเจอเนี่ยเราสามารถที่จะระงับอารมณ์ไว้ได้นะครับเครื่องมือถัดไปนะครับเขาเรียกว่า facilitation นะครับคือการอำนวยความสะดวกนั่นเองโดยการอำนวยความสะดวกนะครับก็คือเกิดจากที่เราจะต้องหา stakeholder หรือผู้รวบรวมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเอามาประชุมกันเราอำนวยความสะดวกให้เขาจัด focus group ก็คือรวบรวมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับจัดเป็นแบบ meeting focus group เพื่อที่เราจะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างกันนะครับเช่นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีมุมมองแบบสมมติเราจะออกแบบผลิตภัณฑ์บางอย่างเนี่ยนะครับเราก็อาจจะให้เอานักออกแบบผลิตภัณฑ์หรือว่า end user นะครับผู้ใช้ปลายทางเนี่ยมาคุยกันนะครับเราอำนวยความสะดวกให้เขามาเจอกันนะครับเพื่อคุยเกี่ยวข้องกับการออกแบบข้อกำหนดอะไรต่างๆนะเพื่อที่จะลดปัญหาในการแก้ไขภายหลังนะครับก็คือเทคนิคนี้ก็คือจับคนที่เกี่ยวข้องมาชุมกันนะเทคนิคนี้ก็ใช้เป็นแนวทางเพื่อให้ทุกคน consensus มีฉันทามติจะได้บรรลุข้อตกลงทั่วไปแล้วก็มีพันธสัญญาพวกนี้ก็ถือว่าดีนะครับเพื่อใช้ในการตัดสินใจนะครับโดยที่ผู้ที่ต้องการตัวเลือกเนี่ยต้องยินดีที่จะยอมรับในการตัดสินใจได้นะครับเพราะว่าเราอำนวยความสะดวกให้เขามาเจอกันแล้วทุกคนก็คุยกันในกลุ่มนะครับดังนั้นก็ทุกคนก็ agree ฉันทามติกันหมดนะครับอันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคเขาเรียกว่า facilitation นะครับโดยที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถใช้เวทีที่เราทำคือแสดงเรื่องราวก็คือเขาเรียก user story นะครับอันนี้ก็มันก็จะใช้ในเรื่องราวของผู้ใช้อธิบายฟังก์ชันและหรือคุณสมบัติที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหวังจะได้เห็นมันก็คือถ้าในเรื่องของอาจารย์เขาเรียกว่า user story ไงก็คือเราจะเล่าให้ฟังว่าในฐานะที่เราเป็นตำแหน่งนี้เราอยากได้อะไรนะครับโดยเขาจะเขียนเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับก็คือในฐานะเนี่ย role ฉันต้องการมีฟังก์ชันอะไรบ้างจุดมุ่งหมายของฉันคืออะไรเพื่อที่จะตอบโจทย์ทางธุรกิจอะไรยังไงเนี่ยฮะนี่ก็คือเป็นลักษณะของอการเล่าเรื่องราวเรื่อง user story นะครับก็ตัวยกตัวอย่างเช่นเลย ก็คือในฐานะผู้จัดการงานในชุมชนเนี่ยเป็น role แล้วใช่ไหมฉันต้องการให้ห้องสมุดเนี่ยฟังก์ชันและ goal เสนอพื้นที่การประชุมสาธารณะ เพื่ออะไรเพื่อให้เรามีที่ศูนย์กลางในการรวบรวม และสามารถให้สมาชิกในชุมชนได้รับประโยชน์จากห้องสมุดผ่านกิจกรรมในละแวกบ้านเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของเนี่ยการเขียนในรูปแบบนั้นนะก็นำไปใช้แล้วกันนะฮะเวลาเราต้องการที่จะเล่าอยากได้ฟังก์ชันอะไรก็เขียนในรูปแบบนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ โดยที่เห็นไหมทักษะของตัว facilitator คือวิทยากรนั่นแหละ ก็คือต้องมีแบบคือคล้ายๆ แบบว่าเป็นคนที่ต้องฟังนะครับ ต้องอยู่เป็นกลาง มีการตั้งคำถามนะต้องมีการ paraphrase ก็คือการถอดความพยายามทำให้ทุกคนกลมเกลียวกัน synchronize กันนะฮะเห็นร่วมเห็นด้วยในทางเดียวกันนะครับ แล้วก็พยายาม stay on topic ก็คืออย่าให้ออกนอกเรื่องนะครับ แล้วก็พยายามที่จะให้ feedback หรือให้ข้อมูลต่างๆนะสะท้อนให้เขาเห็น แล้วก็มีการสรุปนะครับเนี่ยคือสำคัญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัววิทยากรนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็คือลักษณะของ play tennis นะครับก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆว่าคุณต้องมีโยกซ้ายโยกขวาเดินหน้าเดินหลังเนี่ยคือก็ต้องมีเขาเรียกมีทักษะในการที่จะสามารถตอบโต้อะไรเงี้ยสะท้อนกลับอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นทักษะอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวคนที่จะเป็น facilitation นะครับส่วนทักษะที่สำคัญอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า influencing นะครับก็คือการมีอิทธิพลก็คือเป็นคำที่ค่อนข้างคลุมเครือนิดนึงนะครับอิทธิพลยังไงไม่ใช่มาเฟียใช่ไหมครับแต่เป็นส่วนสำคัญนะครับของบทบาทของผู้จัดการโครงการนะครับก็คือเริ่มต้นโดยที่ผู้จัดการโครงการเนี่ยเราก็ต้องพยายามตั้งใจฟังความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับซึ่งแสดงโดยสมาชิกในทีมนั่นแหละในโปรเจกต์ทีมเขาอาจจะมีการแสดงความคิดเห็นเราก็ตั้งใจฟัง แล้วพยายามที่จะรับมุมมองที่แตกต่างกันเหล่านั้นนะครับแล้วเราก็ใช้ทักษะสื่อสารกลับแล้วก็พยายามโน้มน้าวนะฮะให้เขาเนี่ยเห็นด้วยกับเราดังนั้นมันเหมือนเป็นอิทธิพลอย่างหนึ่งนะส่งผลให้การตัดสินใจเนี่ยจะช่วยให้ผู้จัดการโครงการเนี่ยได้รับความพัฒนาได้รับความไว้วางใจ ซึ่งกันและกันในทีมและในที่สุดเขาก็ตกลงกันในทีมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ influence เห็นไหมครับซึ่งไอตัว influence ก็มีหลายวิธีนะครับก็จะเป็นลักษณะของแบบเข้าอกเข้าใจนะฮะอ่า influence ในความเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของความซื่อสัตย์นะฮะความกระตือรือร้น แล้วก็สามารถวัดได้อะไรประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัว skill เขาเรียกว่า influencing นะครับส่วนอันนี้สำคัญเลยนะครับเขาเรียกว่า leadership คือภาวะผู้นำนะครับก็คือเป็นลักษณะของการจัดการนะฮะความเป็นผู้นำนะฮะก็หมายถึงรูปแบบการจัดการและความเป็นผู้นำโดยใช้ข้อกำหนดและแนวคิดที่กล่าวถึงนะครับในส่วนนี้อ่าเดี๋ยวดูว่ามีอะไรนะครับก็คืออย่างไรก็ตามนะครับเวลาเราเป็นผู้นำเนี่ยไม่มีวิธีใดที่ถูกต้องในการเป็นผู้นำนะฮะในการจัดการให้เหมาะกับทุกสถานการณ์เน้นเลยนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราต้องเป็นผู้นำตามสถานการณ์นะครับดังนั้นผู้จัดการโครงการก็ควรจะมีความรู้เกี่ยวข้องกับศาสตร์ของการจัดการโครงการ มีการตัดสินใจ นะฮะแล้วก็มีการศึกษาเกี่ยวกับที่เขากำลังทำอยู่ณตอนนั้นเราจะเรียกว่าสถานการณ์ตอนนั้นน่ะเป็นเรื่องราวนะมีการปฏิสัมพันธ์หรือ interact กันยังไงนะครับเพื่อเราจะได้จัดการผู้คนตามนั้นดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะเลือกแนวทางที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับผู้จัดการโครงการก็ต้องพิจารณาข้อมูลจากสถานการณ์จริงเห็นไหมครับการจัดการความเป็นผู้นำของผู้จัดการโครงการเนี่ยจนถึงจุดก็ต้องใช้ระดับทักษะประสบการณ์และความต้องการของทีมนะว่าณตอนนี้เป็นอย่างไรสมาชิกในทีมเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ความซับซ้อนของงานในโครงการเป็นยังไงดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องแสดงความเป็นผู้นำนะฮะที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์นะฮะยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะฮะก็มีเขาเรียกว่า directing หรือการกำกับเห็นนะเป็นผู้จัดการใช้ความเชี่ยวชาญของตนเองเพื่อแนะนำสมาชิกว่าต้องทำอย่างไรนะกำหนดทิศทางเรียก directing นะ leadership แบบ directing อันที่สองก็คือ facilitating นะเพราะอำนวยความสะดวกเนาะก็เหมือนเครื่องมือที่ผ่านมานะครับผู้จัดการโครงการก็ต้องเป็นผู้นำเพื่อที่จะสามารถสื่อสารขจัดสิ่งกีดขวางให้ได้นะครับรวมถึงการฝึกสอนหรือ coaching นะครับเป็นผู้นำแบบ coaching นะผู้จัดการโครงการก็สามารถให้คำแนะนำและเสนอแนะช่วยเหลือทีมและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอื่นๆให้บรรลุเป้าหมายนะครับอันนี้ก็ coaching เนาะต่อไปก็เป็นผู้นำสำหรับการสนับสนุนหรือ supporting นะครับผู้จัดการโครงการก็ต้องสนับสนุนให้ความช่วยเหลือแก่สมาชิกในทีมและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการทำงานผ่านสถานการณ์ที่พวกเขาเผชิญณปัจจุบันแล้วก็ต้องมีเป็นผู้นำแบบ influencing นะครับก็อิทธิพลก็เน้นการทำงานเพื่อเป็นการสร้างทีมและการตัดสินใจของทีมและก็ทำงานร่วมกันกับทีมเพื่อสร้างอิทธิพลในการทำงานร่วมกันและดำเนินโครงการที่ประสบความสำเร็จนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของผู้นำนะครับหลากหลายนะครับนอกจากนั้นยังมีการเป็นผู้นำแบบการมอบหมายเรียกว่า delegate งานนะครับผู้จัดการโครงการก็ต้องกำหนดเป้าหมายจากนั้นก็ให้สิทธิ์แก่พนักงานหรือ project team ในโครงการเนี่ยเพียงพอที่จะทำงานให้เสร็จก็คือเหมือนให้ empower เขาแล้วแหละนะครับดังนั้นผู้จัดการโครงการเนี่ยก็จะต้องมีการวางแผนมอบหมายหรือมอบหมายการวางแผนต่างๆดำเนินการให้กับสมาชิกในทีมเนี่ยเขาเรียกมอบหมายนะฮะ delegate นะครับแล้วบางครั้งเนี่ยการมอบหมายงานอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับบางคนเพราะว่าพวกเขารู้สึกว่าตนเองเนี่ยทำงานได้ดีอยู่แล้วไม่ต้องมอบหมายดังนั้นเนี่ยการใช้แนวทางการจัดการโครงการที่เหมาะสมนะที่เหมาะสมนะก็คือผู้จัดการก็มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยเขารู้สึกสบายใจที่คนอื่นรู้ว่าต้องทำอะไรและโครงการจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องมีการมอบหมายนะครับสุดท้ายก็ต้องเป็นผู้นำลักษณะของคนรับใช้เห็นไหม servant นะครับก็เป็นผู้จัดการแบบแบ่งปันอำนาจให้ความสำคัญกับความต้องการของทีมเป็นอันดับแรกและช่วยเขาพัฒนาและก็ดำเนินการอย่างเต็มศักยภาพก็คือช่วยเซิร์ฟเขานั่นแหละให้เขาสามารถทำงานได้นะครับซึ่งตัว leadership เนี่ยรูปแบบการจัดการและความเป็นผู้นำเนี่ยนะฮะต่อไปนี้ก็อาจจะมีอาจจะมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะเมื่อทีมจัดการกับปัญหาต่างๆได้เห็นไหมครับถ้าเป็นผู้นำก็อาจจะแก้ไขในการข้อขัดแย้งการเจรจาการจัดลำดับความสำคัญนะครับและก็กิจกรรมการตัดสินใจ decision making เห็นไหมเป็นคุณสมบัติที่เราเล่ามาหมดแล้วนะครับอาจจะเป็นในลักษณะของกิจกรรมที่ว่า leadership ให้คำปรึกษาถูกไหมฮะก็คือ consultative นะครับหรือว่าก็คือวิธีการจากล่างขึ้นบนนะครับก็ใช้อิทธิพลเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เนี่ยอันนี้เขาเรียก influence ผู้จัดการโครงการคอยดูแลความคิดเห็น ของผู้อื่นและทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคนรับใช้ของทีมเนี่ยก็เป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็พยายามทำให้เกิดฉันทามตินะก็ถือว่าเป็น consensus ผู้จัดการโครงการต้องสนับสนุนการแก้ปัญหาในกลุ่มและตัดสินใจตามข้อตกลงของกลุ่มเห็นไหมฮะพยายามให้เขามีฉันทามตินะครับหรือให้เขาเป็นแบบประชาธิปไตยหรือการมีส่วนร่วม democratic หรือ participative นะครับซึ่งลักษณะพวกนี้ก็เป็นการให้การสนับสนุนกับทีมให้มีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจนะครับสมาชิกในทีมนะฮะความเป็นเจ้าของการตัดสินใจของกลุ่มส่งผลให้การทำงานของทีมมีความร่วมมือดีขึ้นเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของผู้นำเห็นไหมคุณเห็นไหมสถานการณ์มันหลากหลายคุณก็ต้องใช้องค์ความรู้พวกนี้มาลองดูซิว่าเราจะเป็นผู้นำในลักษณะไหนเขาเรียกว่า leadership situation leadership นะตามสถานการณ์นะครับสุดท้ายสำหรับ part นี้นะครับก็คือการจัดการเรื่องการประชุมหรือ meeting management นะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าการประชุมเนี่ยก็เพื่อเตรียมงานวางแผนงานที่เป็นระบบกำหนดขอบข่ายงาน scope กำหนดวิธีการทำงานกำหนดคนรับผิดชอบของแต่ละงานนะครับหรืออื่นๆอันนี้ก็แค่เล่าให้ฟังนะเป็นตัวอย่างในการประชุมเพราะประชุมในการได้งาน ad hoc meeting อะไรประมาณนั้นนะครับการประชุมก็ควรไม่ให้เยินเยอะนะครับก็อาจจะไม่เกินชั่วโมงนึงอาจจะสามสิบนาทีนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับโดยการวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเราจะทำประชุมเนี่ยนะมันก็จะประกอบไปด้วยสามส่วนเขาเรียกว่าก่อนการประชุมเนี่ยควรให้ความน้ำหนักเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางทีเรารู้ agenda มาแล้วเราอาจจะคุยออฟไลน์กับพวกเขาแล้วก็มาสรุปในระหว่างการประชุมที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ไม่ใช่แบบเราอ่ะเน้นกันอยู่ที่เนี่ยเผลอๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเลยความจริงมันแค่ ยี่สิบ เพราะว่าเราคุยกันมาแล้วเขาเรียก preparation การเตรียมตัวมันตั้งแต่แรกคุยตั้งแต่แรกเข้ามาที่ประชุมเพื่อการเป็นแบบเป็นเป็น commitment อะไรเงี้ยเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรก็ว่านไปนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากการประชุมเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้อง follow up เพราะว่าคุณรับปากกันในที่ประชุมและดังนั้นคุณต้อง follow up นะครับอันนี้ก็เป็นการจัดการประชุมนะฮะที่ดีนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับสำหรับใครก็ตามนะที่ต้องการสอบ PMP แล้วอยากรู้ tool เทคนิคคร่าวๆเพื่อใช้ในการสอบนะครับก็ถ้าสมมุติคนที่มาดูคลิปของอาจารย์ A ในครั้งแรกเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe นะฮะกดไลค์และกดแชร์และกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของอาจารย์นะครับส่วนวันนี้อาจารย์ เอ พี ไมคานิมิโปรต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ